นี่คือผอ.อมรุทัยพี่สาวสุดสวยและใจดีของผม ส่วนนี่ฟองน้ำคนที่ผมตกหลุมรัก และนี่ครูน้ำฝนสุดเฮี้ยบคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตผม ส่วนผมอาชินายหน้าจืดที่ไม่เอาไหน และนี่คือเรื่องราวความรักของผมแต่ก่อนที่จะไปชมช่วยกันถล่มไลค์และไปชมมาพร้อมกันเลยครับคุณครูคนใหม่กับนายหน้าจืด
Lovely Family
ฟองน้ำ เธอบอกมา ว่าเธอจะเลือกใคร
นี่อาชิจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันเลือกใคร
ฟองน้ำ ถ้าให้เราหักด้ามพาด้วยมือเราก็หักได้ แต่ถ้าจะให้เราหักห้ามใจจากเธอ เราทำไม่ได้แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่า
นี่อาชิโลกยังมีพระจันทร์แต่ตัวฉันอะขาดพี่กีตาร์ไม่ได้
ฟองน้ำ
อืมเจ้าหน้าจืด ฉันบอกให้เลิกยุ่งกับแฟนฉัน ให้มันรู้ซะบ้างว่าเงินน่ะ มันซื้อได้ทุกอย่างแหละ
โหบ้านผมก็รวย ฟองน้ำพ่อเราเป็นเจ้าของโรงเรียนนะ
แต่พ่อเธอให้เธอใช้วันละร้อยกระจอก
ไม่ใช่สักหน่อยพ่ออัพตังค์ให้เราเป็นร้อยห้าสิบแล้ว
พี่กีตาร์อย่าไปเสียเวลาเลยเราไปหาของกินอร่อยๆกันดีกว่า
ได้จ้ะ ไป
ฟองน้ำ
ยังห่วงกันอยู่บ่
ฟองน้ำฟองน้ำ
กันอยู่
ฟองน้ำ
ก็ได้ท้อ
อาชิหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วก็แค่ผู้หญิงคนเดียว
นั่นแค่ผู้หญิงคนเดียวที่ไหน นั่นคือหัวใจของผมเลยนะ
อาชิเรียนให้มันจบก่อนเรื่องอื่นน่ะค่อยว่ากัน
เรียนเรียนอีกแล้วเหรอบ้านเราก็มีเงินพ่อเราก็เป็นถึงเจ้าของโรงเรียนพี่ออมก็เป็นถึงผอ.แล้วจะให้ผมเรียนไปทำไม
อาชิ เรียนเพื่ออนาคตของเธอเพื่อให้เธอเป็นคนไง
แล้วผมไม่เป็นคนตรงไหน
เธอลองนึกดีๆสิอาชิคุณครูกี่คนแล้วที่ต้องลาออกเพราะเธอ
ไม่รู้ไม่ได้นับ ไม่มีใครกล้าสอนผมก็ดีแล้ว
ใครว่าไม่มีใครกล้าสอนเธอ คุณน้ำฝนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะผอคุณอาชิ
โถ หน้าอ่อนอย่างเงี้ย จะอยู่ได้สักกี่วัน
อ่อนเหรอ ครูจะถือว่าเป็นคำชมนะ อาชิ
ครูจะถือว่าเป็นคำชมนะอาชิ
หืมล้อเลียนฉันเหรอหืมขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ขอโทษ
โอ้ยพี่ออม
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
โอ้ยพี่ออม พี่ออมช่วยด้วย โอ้ย
เออเออเออพี่ไม่เห็น พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่ไม่เห็น
พี่ออม
จะขอโทษหรือไม่ขอโทษ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ไม่
จะขอโทษไม่ขอโทษ
ขอโทษครับครูน้ำฝน
ยกมือไหว้ด้วย
ขอโทษครับครูน้ำฝน
ก็แค่นี้แหละ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือ
ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ แต่ฝนเชื่อว่าฝนเอาเด็กอยู่
เด็กคนอื่นน่ะผอไม่ห่วงหรอก แต่อาชิน้องผอนี่สิ เอาเรื่องอยู่นะ
ก็ให้มันรู้ไปว่าเด็กเมื่อวานซืนแค่นี้ฝนจะเอาไม่อยู่
ถ้าครูน้ำฝนทำสำเร็จผอก็จะเซ็นใบรับรองให้ครูน้ำฝนเป็นครูของสถาบันนี้
ได้เลยค่ะผอปิดดิว อะไรกันเนี่ย ครูมาวันแรก อาชีก็ไม่มาเลยเหรอ
ก็ปกตินะคะคุณครูอาชิก็ไม่มาอยู่แล้ว ถึงมาก็ไม่เข้าห้องเรียนค่ะคุณครู
หืม อาชิ ไม่ว่าฉันจะต้องใช้กี่วิธี ฉันจะต้องเปลี่ยนเธอให้เป็นคนใหม่ให้ได้
ครูน้ำฝนใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้ค่ะผอ หน้าที่ของครูต้องทำให้นักเรียนเป็นคนดีให้ได้ บอกมาค่ะผอ
เออ
บอกมาว่าบ้านอาชิอยู่ไหน
มันไกลมากนะคะครูน้ำฝน
ผอ
แต่ผอว่า
บอกมา ฝนจะทำทุกอย่างเพื่อให้อาชิกลับมาเรียนให้ได้
ค่ะ บ้านอาชิอยู่จรัญสนิทวงศ์ถ้าไปจากนี้ก็สามชั่วโมงเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะผอ
ครูน้ำฝน รถมันติดมากเลยนะคะ โถ แล้วจะเดินอ้อมทำไมเนี่ยครูน้ำฝน
โห ในห้องนอนหรือห้องส้วมเนี่ยเหม็นจังเลย ฉันว่าถังขยะหน้าบ้านฉันยังดูดีกว่านี้เลย อาชิ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
ใครอะบุกรุก คุณน้ำฝน
นี่อย่า over acting ให้มากนะทำอย่างกับเห็นผี
โอ้ ผมว่านะเห็นผียังดีกว่าเห็นคุณน้ำฝนอีก
หืมว่าฉันเหรอลุกลงไปอาบน้ำไปโรงเรียน ลุก ไป เร็ว ฮ่านี่แหละนะลูกคนรวย ประชดตัวเองด้วยการปล่อยชีวิตไปวันๆน่าสงสารจริงๆอาชีเอ้ย นี่ห้องหรือรังหนูเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันรูปใครอะ รูปฟองน้ำนี่ แหมอาชี หืมชอบฟองน้ำเหรอเนี่ย
ไม่มีมารยาท แอบดูรูปของคนอื่นเขา
เฮ้ยเฮิร์ตด้วยอย่าบอกนะว่าอกหักจากฟองน้ำ
แล้วมันเป็นเรื่องอะไรของคุณครู ผมอกหักแล้วมันใช่เรื่องของคุณครูไหม
อาชี นี่อาชีครูจะบอกอะไรให้นะ หน้าตาเธอก็หล่อ เธออะมีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่ดีๆกว่านี้ตั้งเยอะ
แต่หัวใจผมอยู่กับฟองน้ำ ครูไม่เคยอกหักครูก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน
อาชิ ทำไมฉันจะไม่รู้ ฉันก็เพิ่งอกหักมา แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าน้ำตาช่วยอะไรฉันไม่ได้
คุณน้ำฝน
อาชิ
คุณน้ำฝน ผมจะต้องทำยังไงถึงจะลืมฟองน้ำได้
ไม่ยากเธอก็แค่ตั้งใจเรียน ทำตัวให้มีประโยชน์ จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ครับคุณน้ำฝน ผมสัญญา
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
ว่าผมจะไปเรียนทุกวัน
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
และผมจะทำตัวให้มีคุณค่า คุณน้ำฝน
รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้วันความ
คุณครูครับ ผมว่าวันนี้เราไม่ต้องไปโรงเรียนแต่เราไปดูหนังพักสมองกันไหมครับคุณครู
ไม่ได้อาชิไปเรียนก่อนแล้วหลังเลิกเรียนอ่ะค่อยว่ากัน
ก็ได้ครับคุณครูน้ำฝน
อาชิไปไปห้องเรียนได้แล้ว
อาชิ
ห้องน้ำ
อาชิ
ฟองน้ำ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงร้องไห้
พี่กีตาร์เขาทิ้งเราไปแล้วอาชิ เรากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมได้ไหม
อาชิ
ได้ที่ฟองน้ำ ได้ทุกเมื่อ
ไม่ได้อาชิ เธอจะทำแบบนี้ได้ยังไง
แบบไหนครับคุณน้ำฝน
ใช่ แบบไหนคะ แล้วคุณน้ำฝนร้องไห้ทำไม
เปล่า ฝุ่นมันเข้าตา อาชิ ฟองน้ำเพิ่งหักอกเธอ เธอจะกลับไปไม่ได้นะ
แต่แต่ผมกับฟองน้ำจะคืนดีกันนะครับ
ใช่
ดี ถ้าอย่างนั้นครูจะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้อาชิคืนดีกับฟองน้ำหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมทำไลค์ให้เกินหนึ่งหมื่นไลค์ด้วยนะครับ โหวตกันมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย love love นะครับ
อาชิแน่ใจเหรอ อย่าไปยุ่งกับฟองน้ำไม่ออกไปฟองน้ำอาชิ
สองสาม
แต่ถ้าให้เราจะหักข้างจะใจจะเจอ
สองสาม สองสาม สองสาม
พูดถือว่าเป็นคำชมนะอาชิ
หนึ่งสองสาม
หืมขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ขอโทษ
สองสาม
เด็กคนอื่นอ่ะ
สองสาม
ก็ให้มันรู้ไปว่าเด็กเมื่อวันซืน
Lovely Family.